สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกับมิเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หนึ่งในทีมขวัญใจแฟนบาสชาวไทยนะคะ แน่นอนค่ะ นั่นก็คือ Golden State Warriors หลังจากที่พวกเขาแพ้ต่อ แอล เอ Lakers ตก Playoff รอบ สอง ที่ผ่านมา สิ่งที่แฟนๆเนี่ยโฟกัส และก็ให้ความสนใจมากที่สุดนั่นก็คือการเดินหน้าต่อไปของพวกเขาค่ะ ในสถานการณ์ของเพดานเงินที่จำกัดเหลือเกินค่ะ รวมไปถึงข้อจำกัดอีกมากมายเลยนะคะ ในข้อตกลงผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่า Collective Bargaining Agreement ซี บี เอ ค่ะ ที่ทำให้การปรับทัพเสริมทีมเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีกค่ะ กับการเดินหน้าต่อไปนะคะคว้าแชมป์ที่ ห้า ในยุคของ Stephen Curry เดี๋ยววันนี้เทมินเอเนี่ยมาเล่าให้ฟังค่ะ ภาพรวมว่าเป็นอย่างไร อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะ ช่วงปิดฤดูกาลแล้วขอหน่อยนะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ขอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆจากพวกเราค่ะ
พอพูดถึง Golden State Warrior นะครับ ณ เวลานี้เนี่ยทีมของพวกเขามีการปรับเปลี่ยนหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารที่บ๊อบไมเออร์เนี่ยเขาก้าวลงจากตำแหน่ง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไมค์ดันเลวีจูเนียร์ที่ขึ้นมาเป็น จี เอ็ม แทน ซึ่งตัวของไมค์ดันเลวีจูเนียร์คนนี้เนี่ยนะครับได้รับการยอมรับของนักกีฬา สอง ตัวหลักของทีมอย่าง Stephen Curry และก็ klay thompson ในส่วนของ klay thompson เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าย้อนกลับไปในสมัยเด็กๆที่คุณพ่อของเขาได้ดราฟต์อันดับหนึ่งที่ Portland Trail Blazers ตอนนั้นตัวของเขาก็ย้ายไปอยู่ที่รัฐโอเรกอนนะครับที่เป็นที่ตั้งของ Portland Trail Blazers เนี่ยแหละ และก็ได้มีความคุ้นเคยกับไมค์ดันเลวีจูเนียร์นะครับซึ่งในตอนนั้น Portland Trail Blazers เนี่ยมีพ่อของไมค์ดันเลวีคนนี้เนี่ยแหละครับเป็นหัวหน้าโค้ชตัวของ klay thompson ก็เลยรู้จักนะครับกับไมค์ดันเลวีจูเนียร์ในขณะนั้น ที่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ชั้นยอดเลยนะครับคอยสั่งสอนคอยเล่นคอยร่วมสนุกกับ klay thompson มาโดยตลอด และในบัดนี้ตัวของเขายังบอกเลยนะครับว่าโลกนี้มันช่างแคบจริงๆ โดยเฉพาะโลกของกีฬาบาสเกตบอลไมค์ดันเลวีจูเนียร์ตอนนี้กลายมาเป็นหัวหน้าของตัวเขาเลยนะครับที่ทีม Golden State Warrior ในส่วนของ Stephen Curry ก็ได้บอกนะครับในสมัยที่เขาเข้าสู่ เอ็น บี เอ ใหม่ๆ ช่วง สอง ฤดูกาลแรกเนี่ยมีโอกาสต่อสู้กับไมค์ดันเลวีจูเนียร์ด้วย และตัวของเขาก็ได้รับรู้เลยนะครับถึงความทุ่มเทถึงความตั้งใจ และก็เชื่อเหลือเกินว่าไมค์ดันเลวีจูเนียร์คนนี้เนี่ยพอก้าวขึ้นมาเป็น จี เอ็ม ก็จะมีความทุ่มเทและก็มีความตั้งใจเหมือนในสมัยที่เป็นผู้เล่น และเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าไมค์ดันเลวีจูเนียร์คนนี้เนี่ยจะต้องทำหน้าที่ให้กับ Golden State Warrior ได้ดีมากๆทำให้ Golden State Warrior เนี่ยดีขึ้น และก็มีโอกาสในการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง เรามาดูผลงานของไมค์ดันเลวีจูเนียร์ทันทีที่ตัวของเขาขึ้นมาเป็น จี เอ็ม กันนะครับ ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยการเดินหน้าการเดินหมากปรับทัพเสริมทีมต่างๆของ Golden State Warriors เนี่ยถือว่าสำคัญเหลือเกินกับอนาคตของพวกเขา เริ่มตั้งแต่การเทรดจอร์แดนพูลกับไรอันโรรินนะครับรวมไปถึงสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกปี สองพันสามสิบ ที่มีการปกป้อง ยี่สิบ อันดับแรกนะครับรวมไปถึงสิทธิ์ดราฟต์รอบ สอง ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไปให้กับ Washington Wizards นะครับเอาคริสพอลเข้ามาร่วมทีม พวกเรา สอง คนได้ทำเกรดการเทรดอันนี้เอาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเราจะแนะนำเอาไว้ให้ด้านบน แล้วก็ต่อด้วยการดราฟต์นะครับในปีนี้ Golden State Warriors มีสิทธิ์ดราฟต์อันดับที่ สิบเก้า และพวกเขาก็เลือกตัว Brandin Podziemski นะครับการ์ดสูง หกฟุต ห้า หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรการ์ดคนนี้เนี่ยถือว่ามีการยิง สาม คะแนนที่เป็นทีเด็ดเลยนะครับเป็นสิงห์อีซ้ายคล้ายๆกับเจมส์ฮาร์เดนในระดับ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เขามีการยิง สาม คะแนนระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่เกิดเข้าสู่ เอ็น บี เอ และยังคงมีการยิง สาม คะแนนที่ดีขนาดนั้นได้เนี่ยจะเข้ามาเสริมงานให้กับ Stephen Curry แล้วก็ klay thompson ในส่วนที่พวกเขาขาดจอร์แดนพูลไป และดีไม่ดีในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะเสียดอนเต้ดิวิเชนโซไปด้วยนะครับเนื่องจากทางทีม Golden State Warrior เองเนี่ยไม่มีพื้นที่เงินมากพอที่จะเก็บตัวเอาดอนเต้ดิวิเชนโซเอาไว้ และทาง Golden State Warrior เนี่ยก็มีการเจรจาเพิ่มเติมนะครับในการเทรดของคริสพอลพวกเขามีการพ่วงเอาแพทริกบอลวิงจูเนียร์ไปแล้วก็เอาสิทธิ์ดราฟต์รอบ สอง อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด มา และพวกเขาก็เลือกเอาตัวเทรสแจ็กสันเดวิสนะครับเป็น forward สูง หกฟุต แปด หรือว่า สองร้อยหก เซนติเมตร คนนี้คือลูกชายของเดลเดวิสนะครับอดีตออลสตาร์ของอินเดียนาเพเซอร์สในช่วงปี สองพัน นี่ก็สิงห์อีซ้ายอีกหนึ่งคนนะครับมีพลังกระโดดมีการเล่นวงในที่ดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ Golden State Warriors ต้องการเหลือเกิน เอาเข้ามาร่วมงานกับควอลูนี่นะครับเอามาช่วย rebound เอามาช่วยป้องกัน แล้วก็มีการโจมตีวงในที่ดีกว่าควอลูนี่ด้วย เหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญเหลือเกินนะครับของไมค์ดันเลวีจูเนียร์ในช่วงที่ผ่านมา หลังจากนี้เนี่ยแหละครับเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของ Golden State Warriors เนี่ยก็จับตาว่าพวกเขาจะเดินหน้าต่อกันยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้แน่คือการเก็บตัวของ draymond green เอาไว้ให้จงได้ เพราะว่าตัวของ draymond green เนี่ยแม้ว่าหลายต่อหลายคนอาจจะไม่ชอบพฤติกรรมของตัวเขานะครับแต่ว่าในการเล่นต่างๆ แล้วเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่า draymond green เนี่ยเหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นให้กับ Golden State Warriors มานานแสนนานว่าจะเป็นการ run play run แผนต่างๆนะครับการส่งงามๆหลายต่อหลายจังหวะล้วนแล้วแต่จะเกิดมาจาก draymond green ทั้งสิ้น เขาถือว่าเป็นกำลังหลักอีกหนึ่งคนนะครับที่จะทำให้ Golden State Warriors ยังคงมีโอกาสในการลุ้นแชมป์ในช่วงที่พวกเขายังคงมี Stephen Curry เป็นผู้นำทัพ ณเวลานี้เนี่ย Golden State Warriors เนี่ยมีข้อจำกัดหลายต่อหลายเรื่องเลยนะครับว่าจะเป็นเรื่องของอายุตัวหลักของผู้เล่นพวกเขาเอง Stephen Curry klay thompson รวมไปถึง draymond green ถ้าเกิดยังคงเก็บเอาไว้ได้ อายุก็จะมีแต่เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆ น้อยลงตามลำดับ และไหนจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดในการเงินนะครับข้อตกลงผลประโยชน์ร่วมกันฉบับใหม่หรือว่า Collective Bargaining Agreement เนี่ยแหละณเวลานี้ทีมของพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ Mid Level Exception ในการเซ็นสัญญาเอาผู้เล่นเข้ามาเสริมทีม เนื่องจากตอนนี้เนี่ยพื้นที่เงินของพวกเขาเนี่ยทะลุเส้นกำแพงภาษีที่ สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะพูดเพิ่มเติมให้เพื่อนๆฟังอีกสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ Golden State Warriors มีการเทรดทั้งจอร์แดนพูลไรอันโรลิงรวมไปถึงแพทริกบอลวินจูเนียร์ฝ่ายบริหารของพวกเขาดูทรงแล้วเนี่ยก็เดินหน้าต่อราวกับที่จะได้ draymond green กลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดการเจรจาตกลงสัญญาในช่วงฟรีเอเจนต์ไม่มีอะไรผิดพลาดเกินไป และทีนี้เพื่อนๆลองดูค่าใช้จ่ายของ Golden State Warrior นะครับ ทั้งๆที่ยังไม่มี Draymond Green ที่ทางบ้านเขาจะเรียกว่า Payroll นี่แหละ ค่าใช้จ่ายของ Golden State Warrior เนี่ยทะลุไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านเหรียญนะครับ นี่สูงกว่าเส้นภาษีที่ สอง ที่กำหนดไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญด้วยซ้ำไป โดนภาษีฟุ่มเฟือยอีกประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ และถ้าเกิดพวกเขาเซ็นสัญญาเอาตัว Draymond Green กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมติตัวเลขอยู่ที่ประมาณนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ล้านเหรียญละกัน ถ้าเกิดเอาเข้ามาจริงๆเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายของ Golden State Warrior จะทะลุขึ้นไปกว่า สองร้อยสิบสองถึงสองร้อยสิบห้า ล้านเหรียญ แล้วภาษีที่พวกเขาจะโดนเนี่ยนะครับก็ทะลุกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญเข้าไปเลย เพิ่มจาก ห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับในส่วนของภาษีมาเป็น สองร้อยสี่สิบ เลยเรียกว่ากระฉูดเหลือเกิน เบ็ดเสร็จรวมแล้วนะครับถ้าเกิด Draymond Green กลับมาจริงๆเนี่ย Golden State Warrior จะต้องจ่ายกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญนะครับนี่ยังไม่รวมผู้เล่นที่พวกเขาต้องการที่จะเอาเข้ามาเสริมทีมอีกนะครับเรียกว่ามหาศาลเหลือเกิน และถ้าเกิด Draymond Green กลับมาร่วมทีมจริงๆนะครับนั่นหมายความว่า Golden State Warrior เนี่ยก็จะมีผู้เล่นอยู่ในทีมทั้งหมด สิบเอ็ด คนณเวลานี้ ที่มีสัญญาอยู่แน่นอนเนี่ยนะครับก็มีอย่าง Stephen Curry Klay Thompson Draymond Green แอนดรูว์วิกกินส์คริสพอลและก็มีอย่างโจนาธานคูมิงกาโมเสสมูดี้แกรี่เพตันเดอะเซคันด์คาวอนลูนี่และก็อีก สอง rookie นะครับนั่นคือเทรสแจ็กสันเดวิสและก็ตัวของแบรนเดนโพเชมสกี้และในช่วงที่มีการแถลงข่าวขึ้นมารับตำแหน่ง จี เอ็ม ของไมค์ดันเลวีจูเนียร์เนี่ยนะครับตัวของเขาก็ได้พูดเอาไว้แล้วว่าก่อนเข้าฤดูกาลปีนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่แบกสัญญาผู้เล่นถึง สิบห้า คนนะครับจะเปิดพื้นที่ไว้ หนึ่ง คนก็นั่นหมายความว่าทาง Golden State Warrior ตั้งใจที่จะมีผู้เล่น สิบสี่ คนก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ณเวลานี้สมมุติว่าได้ Draymond Green กลับมาใช่ไหมครับก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน ก็จะเหลือผู้เล่นอีก สาม คนที่ทางทีมกำลังเล็งต้องการเอาเข้ามาร่วมทีม แต่การเอาเข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ของ Golden State Warrior พวกเขามีทางเลือกเดียวเท่านั้นเองครับนั่นคือสัญญาขั้นต่ำตามกฎของทาง เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับซึ่งสื่อทางบ้านเขารวมไปถึงแฟนๆ Golden State Warrior เนี่ยก็ต่างวิเคราะห์กันออกมานะครับว่า Golden State Warrior หลักๆ แล้วต้องการอยู่ สาม เรื่อง เรื่องแรกก็คือ Shooting Guard นะครับที่สามารถยิงก็ได้ข้ามก็ได้สร้างจังหวะให้เพื่อนก็ได้ เล่นร่วมกับ Stephen Curry และก็ Klay Thompson ได้อย่างลงตัว สามารถยิง สาม คะแนนทำแต้มของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง เรื่องที่ สอง ก็คือ Wing Player นะครับผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งการ์ดเล่นได้ทั้งปีก ช่วยเล่นเกมรับวงนอกช่วยยิง สาม คะแนนได้ และเรื่องที่ สาม เรื่องสุดท้ายก็คือรูปร่างของผู้เล่นครับเขาต้องการผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่เข้ามาช่วย rebound ช่วยมาป้องกัน และถ้าเกิดสามารถยิง สาม คะแนนพ่วงขึ้นมาอีกได้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ Golden State Warrior น่ากลัว นี่คือ สาม เรื่องนะครับสามผู้เล่นที่ทาง Golden State Warrior เขาต้องการ ทีนี้เรามาดู Free Agent นะครับที่น่าสนใจของ Golden State Warrior ว่ากันเป็นเรื่องๆเลย เริ่มที่ตำแหน่งการ์ดกันก่อนเลยนะครับก็มีอย่าง Terence Davis นะครับ Free Agent ของ Sacramento Kings ทีมบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยนะครับตัวของ Terence Davis เนี่ยสามารถช่วยถือบอลก็ได้ช่วยทำแต้มก็ได้ วันไหนมาเนี่ยนะครับเขากดระดับ ยี่สิบ แต้มสบายๆเลย แล้วก็มีอย่าง Austin Rivers นะครับแล้วก็เดเมียนลีสองคนนี้ก็คือ สอง ดองตระกูล curry เนี่ยนะครับตัวของ Austin Rivers เนี่ยพี่สาวของตัวเขาแต่งงานกับเซธ curry นะครับตัวของ Austin Rivers ทุกคนทราบกันดีว่ามีความตั้งใจมีความทุ่มเทสามารถยิง สาม คะแนนได้อยู่ที่ระดับ สามสิ สามถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายต่อหลายครั้งนะครับที่เขาอยู่ตรงข้ามกับ Stephen Curry ออสติน ริเวอร์เนี่ยแหละก็เป็นคนรับหน้าที่ในการเล่นเกมรับใส่ ในส่วนของเดเมียนลีนะครับคนนี้ก็คือน้องเขยเขาแต่งงานกับน้องของ Stephen Curry และก็เซธ curry เนี่ยแหละที่เขาย้ายจากไปอยู่กับ Phoenix Suns เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าทาง Golden State Warrior เองเนี่ยก็คิดว่าบทบาทของโมเสสมูดี้น่าจะมากขึ้น และก็น่าจะทดแทนการเสียไปของเดเมียนลีได้ แต่ในท้ายที่สุดตัวของโมเสสมูดี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับถ้าเกิดได้เดเมียนลีกลับมาเนี่ยก็จะเข้ามาเสริมในจุดนี้ได้ เขารู้ระบบการเล่นทุกอย่างของ Golden State Warrior นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่จบไป ตัวของเดเมียนลีมีการยิง สาม คะแนนที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะครับนั่นคือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไปต่อกันที่ Wing Player นะครับ Free Agent ที่น่าสนใจในจุดนี้เนี่ยหลักๆแล้วมีอยู่ สาม คนนะครับนั่นคือยูตะวาตานาเบะเจคราวเดอร์และก็โจอิงเกิลทั้ง สาม คนนี้เนี่ยสามารถช่วยเล่นเกมรับวงนอกได้แบบสบายๆเลย ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจมีความทุ่มเทในการเล่นเกมรับนะครับและที่สำคัญสามารถยิง สาม คะแนนได้ดี อย่างยูตะวาตานาเบะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นกันชัดเจนนะครับการยิง สาม คะแนนมุมข้างของตัวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าเกิดเอาเข้ามาเสริมทีมได้เนี่ยสบายแน่นอน ตัวของโจอิงเกิลนะครับแม้ว่าจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็ตาม แต่ตัวของเขามีประสบการณ์ที่ดีครับโดยเฉพาะในเพลย์ออฟเช่นเดียวกับเจคราวเดอร์นะครับที่ย้ายไปอยู่กับ Milwaukee Bucks ตัวของเขาก็ค่อนข้างเซ็งเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่า Milwaukee Bucks เอาตัวของเขาไปทำอะไร พอไปอยู่กับ Milwaukee Bucks แทบจะไม่มีโอกาสได้ลงสนามทำการแข่งขันเลย แต่ตอนนี้เป็น free agent อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิด Golden State Warriors ได้หนึ่งใน สาม คนนี้มานะครับในสัญญาขั้นต่ำถือว่าคุ้มค่าเหลือเกิน ปิดท้ายกับผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับเอาเข้ามาช่วย rebound เอาเข้ามาช่วยเล่นเกมรับรอบๆปากห่วง แต่ถ้าเกิดช่วยยิง สาม คะแนนได้เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลยพอพูดถึงเรื่องของการยิง สาม คะแนนได้ช่วย rebound รูปร่างสูงใหญ่เนี่ยนะครับณเวลานี้ยังไงก็ต้องให้เควินเลิฟเนี่ยแหละเควินเลิฟเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยเขาคือเพื่อนในสมัยเด็กนะครับของ klay thompson ทั้งสองคนเนี่ยมีความคุ้นเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาโดยตลอดนะครับเราได้ยินกระแสข่าวหลายต่อหลายครั้งนะครับว่ามีโอกาสที่เควินเลิฟจะมาอยู่กับ Golden State Warrior แต่ในท้ายที่สุดก็ยังไม่เกิดขึ้น และในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาที่อยู่กับ Miami Heat เนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเควินเลิฟเนี่ยก็สร้างผลงานของตัวเองได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไกลๆสวยๆงามๆหรือว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนเปิดมิติในการเล่นให้กับ Miami Heat หลายต่อหลายเรื่อง ดังนั้นโอกาสที่เขาจะมารับสัญญาขั้นต่ำเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย แต่ถ้าเกิดได้การกล่อมที่ดีนะครับของทั้ง klay thompson เพื่อนในสมัยเด็ก รวมไปถึงคริสพอลนะครับนี่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนในลีกเลย ถ้าเกิดมีการเจรจาพูดคุยกล่อมดีๆเนี่ยแล้วได้เควินเลิฟเข้ามาเนี่ยคุ้มสุดคุ้มเลย แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องไปมอง choice ต่อไป ทางบ้านเขาก็ยังมีการวิเคราะห์อีกนะครับว่าอาจจะเป็นดาริโอซาริชหรือเปล่า คนนี้เทรดไปอยู่กับ โอ เค ซี Thunder นะครับตอนนี้เป็น free agent ตัวของเขาก็เจออาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้นะครับที่อยู่กับ Phoenix Suns ไม่ว่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้าหรือว่าจะเป็นเอ็นหมอนรองกระดูกก็ตาม แต่หลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บก็ยังถือว่ามีการเล่นที่ดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนน ตัวของเขามีการยิง สาม คะแนนระดับ สามสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วย rebound ช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มได้ระดับหนึ่ง โดยความสูงระดับ หก ฟุต สิบ นะครับและการเล่นแบบนี้เนี่ยถือว่าลงตัวกับระบบการเล่นของ Steve Kerr อย่างแน่นอน อายุของเขากำลังจะ สามสิบ ปีนะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงมากขนาดนั้นยังคงรับได้ และถ้าเกิดได้ตัวมาจริงๆเนี่ยนะครับบทบาทในการเล่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะคล้ายๆกับออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็นอย่างเจไมเคิล green ก็ตาม ขอแค่มีการยิง สาม คะแนนอย่างต่อเนื่องช่วยกับทีมได้นะครับในฐานะตัวสำรอง ก็จะทำให้ Golden State Warrior เนี่ยน่ากลัวขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยล่ะครับ เหล่านี้นี่คือการเดินหน้าของ Golden State Warrior ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถเก็บ draymond green เอาไว้ได้จริง ๆ หรือเปล่า และจะสามารถหา free agent เข้ามาอุดรอยรั่ว สาม สิ่งที่ทางทีมต้องการได้ไหม เรามาติดตามลุ้นไปด้วยกันครับ
ตูนเชื่อเหลือเกินค่ะว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ของ Golden State Warriors มากยิ่งขึ้น ตื่นมาวันพรุ่งนี้ค่ะตลาด Free Agent เปิดเนี่ยเชื่อว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อีกมากมายของลีกและเพื่อนๆล่ะค่ะ คิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ N B A คือ จี ดี ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ